สวัสดีครับ วันนี้เราลองมาคุยกันเรื่องความคิดจากข้อเขียนชิ้นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจดีนะครับ มันพูดถึงความรู้สึกที่เราอาจจะเผลอลืมไป ความรู้สึกที่ว่าเราเคยเก่งแค่ไหน เคยไหมครับที่บางทีชีวิตประจำวันมันดูแบบซ้ำๆเดิมๆจนเราอดสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะความพยายามของเรานี่มันมีความหมายจริงหรือเปล่า
เป็นความรู้สึกที่หนูว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะคะ ข้อเขียนที่เราจะคุยกันวันนี้ชื่อ ชีวิตพูดว่า อย่าลืมว่าคุณเคยเก่งแค่ไหนค่ะ ซึ่งจะพาเราไปสำรวจความรู้สึกนี้แหละค่ะ แล้วก็การหวนนึกถึงศักยภาพที่เราอาจจะลืมไปชั่วขณะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะดูความคิดจากข้อเขียนนี้กัน ว่ามันกระตุ้นเตือนใจเราเรื่องอะไรบ้าง แล้วเราจะมองเห็นตัวเองในมุมไหนจากเรื่องนี้ได้บ้างนะครับ คือผู้เขียนเขาเริ่มด้วยความรู้สึกว่าชีวิตมันวนซ้ำเหมือนอยู่ในลูปเดิมๆอะครับ ตื่นเช้าออกไปทำงาน กลับมานอน แล้วก็เริ่มใหม่ ไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวเองเติบโตหรือว่าได้ทำอะไรที่มันแบบแตกต่างออกไป จนมีคำถามผุดขึ้นมาในใจเงียบๆว่า เออฉันกลายเป็นคนที่ธรรมดาขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างบั่นทอนเหมือนกันนะครับ
น่าคิดนะคะว่าอะไรทำให้รู้สึกธรรมดาขนาดนั้น ทั้งที่ในอดีตอาจจะไม่ใช่แบบนี้ ในข้อเขียนเขาก็เปรียบเทียบกับอดีตนะคะ ว่าเคยเป็นคนที่กล้าลองผิดลองถูก กล้าตั้งเป้าหมาย กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่ายาก แต่พอกลับมามองปัจจุบัน แค่ลุกจากเตียงบางทียังรู้สึกว่ายากเลย
ใช่ครับ ความต่างตรงนี้นี่แหละที่ทำให้เกิดความสงสัยในตัวเองขึ้นมา ว่าเอ๊ะ หรือว่าความเก่งที่เราเคยมีมันหายไปไหนแล้ว หรือเราไม่เก่งเหมือนเดิมแล้วจริง
ซึ่งความรู้สึกแบบนี้มันอาจจะมีที่มาได้หลายอย่างนะคะ อาจจะเพราะความเหนื่อยล้าสะสม หรือบางทีอาจเป็นเพราะว่าตอนเนี้ยเรากำลังเจอกับความท้าทายที่มันใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น จนพลังงานที่เราเคยมีเนี่ยมันถูกดึงไปใช้กับการรับมือกับเรื่องตรงหน้ามากกว่าทำให้เราอาจจะมองข้ามความสามารถเดิมๆของตัวเองไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ
ๆ แต่แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนครับ ผู้เขียนเล่าว่าบังเอิญไปเจอคลิปวิดีโอเก่าสมัยเรียนมหาลัย เป็นคลิปตอน present งานโปรเจกต์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ถึงแม้ว่าในคลิปภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัด แสงอาจจะเหลืองๆหน่อย เสียงก็เบาๆ หรือตอนพูดจบเสียงอาจจะสั่นนิดๆ แต่ก็ยังยิ้มได้อยู่
ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ คือถึงแม้ภาพเสียงหรือรายละเอียดในคลิปมันจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่มันชัดเจนมากๆเลยคือ ความรู้สึกของผู้เขียนในตอนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ชัดมาก ผู้เขียนจำได้แม่นเลยว่าตอนนั้นเตรียมตัวหนักแค่ไหน ต้องฝึกพูดหน้ากระจกซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็จำความรู้สึกภูมิใจกับตัวเองตอนนั้นได้ดีมาก ที่กล้าออกไปยืนตรงนั้น กล้าที่จะทำความรู้สึกนั้นมันทรงพลังจริง ๆ ครับ แม้จะผ่านมานานแล้ว
อืม พลังของการระลึกถึงช่วงเวลาที่เราเคยเก่งนี่มันสำคัญนะคะ มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจ หรือเป็นหลักฐานให้เราเห็นว่าศักยภาพของเราจริงๆอ่ะมันไม่ได้หายไปไหน แค่มันอาจจะถูกอะไรบางอย่างในปัจจุบันบดบังไปชั่วคราวเท่านั้นเองค่ะ
และพอผู้เขียนดูคลิปนั้นจบลงเนี่ยนะครับ เสียงในใจมันก็ดังขึ้นมา เบาๆแต่ชัดเจนว่าเธอเคยเก่งมากนะ อย่าลืมสิคำพูดง่ายๆนี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้มองคำว่าเก่งในมุมใหม่
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากเลย คือข้อเขียนไม่ได้บอกว่าเราต้องกลับไปเก่งแบบเดิมเป๊ะๆ เพราะสถานการณ์ชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ชวนให้เรามองเห็นว่า ความเก่งในวันนี้มันอาจจะแสดงออกมาในรูปแบบที่ต่างออกไป มันคือการที่เรายังยืนหยัดอยู่ได้ ยังสู้ต่อ แม้จะไม่มีเสียงปรบมือดัง ๆ เหมือนตอนพรีเซนต์งานหน้าชั้นเรียนก็ตาม
อ๋อ หมายความว่า การที่เรายังพยายามตื่นเช้าไปทำงานทุกวัน จัดการกับปัญหา ความรับผิดชอบต่างๆ ถึงแม้จะเหนื่อย หรือบางทีไม่มีใครเห็น อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเก่งอย่างหนึ่ง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือความเก่งของการอยู่ต่อ และพยายามต่อ ในสนามชีวิตที่มันอาจจะใหญ่ขึ้น ยากขึ้น หรือบางทีก็เงียบเหงากว่าเดิม ความสามารถเดิมๆ ความกล้าหาญในวันนั้น มันไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ ข้อเขียนใช้คำว่า มันแค่เงียบลงชั่วคราว เพราะเรากำลังใช้พลังงานไปกับการรับมือปัจจุบัน ซึ่งจริง ๆ นี่ก็คือการเติบโตอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นความเก่งที่อาจจะไม่หวือหวา แต่ต้องใช้ความเข้มแข็งจากข้างในมากๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อความสำคัญที่ข้อเขียนนี้ฝากไว้ และผมคิดว่ามันให้กำลังใจดีมากๆก็คือ ชีวิตพูดว่า อย่าลืมว่าคุณเคยเก่งแค่ไหน และคุณยังเก่งอยู่ เพียงแค่วันนี้คุณลืมไปแป๊บเดียว
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ยังเสริมต่อด้วยความเข้าใจอีกว่า แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะเดี๋ยววันหนึ่งคุณจะจำได้อีกครั้งแน่นอน ความรู้สึกว่าวันนี้เราไม่เก่งเท่าเดิม อาจไม่ใช่เพราะความสามารถเราลดลง แต่อาจจะเป็นเพราะเรากำลังเก่งในการรับมือกับบททดสอบที่มันต่างออกไป ท้าทายกว่าเดิม การลืมไปบ้าง มันเลยเป็นเรื่องธรรมดามากๆค่ะ อาจจะลองใช้เวลาทบทวนดูสักนิดไหมคะว่า มีช่วงเวลาไหนในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ที่เราเคยรู้สึกว่าตัวเอง เออทำได้ดีนี่นา หรือเราก็เก่งเหมือนกันนะในแบบของเรา การดึงความรู้สึกนั้นกลับมา มันอาจจะเป็นเหมือนเชื้อเพลิงเล็ก ๆ ให้ใจในวันที่รู้สึกท้อๆก็ได้นะคะ หรือบางทีแค่ลองเปลี่ยนมุมมองง่าย ๆ ว่า การที่เรายังพยายามอยู่ตรงนี้แหละ ถึงแม้มันจะรู้สึกยาก นี่แหละคือบทพิสูจน์ความเก่งของเราในเวอร์ชั่นปัจจุบัน การยอมรับตรงนี้ได้ อาจจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าในความพยายามของตัวเองชัดเจนขึ้นก็ได้ค่ะ